เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสเต็กลาวโชว์ สเต็กลาวเดี๋ยวเราจะตัดสเต็กก่อน นี่ เราจะตัดสเต็ก สเต็กลาววันนี้เราใช้เนื้อ เขาเรียก beef striploin เออ เนื้ออายุ ยี่สิบแปด เนื้ออายุ ยี่สิบแปด วัน twenty-eight day dry meat อืม beef striploin twenty-eight day อ่าเราจะใช้เนื้ออายุ อายุเอ่อยี่สิบแปด วัน เนื้อที่เขาไปบ่ม ยี่สิบแปด วันนะครับ เป็นเนื้อส่วน striploin มันจะมีติดมันนิดหน่อย ติดมัน มีมันนิดหน่อย อ่า เนื้อที่เขาเอาทำไมเขาเอาเนื้อไปบ่ม เพราะว่าเอนไซม์มันจะได้ออก มันจะทำให้สเต็กนุ่มนะครับ มันจะทำให้สเต็กนุ่ม โอเค ตัวนี้ก็นะ cook steak Lao it's called steak Lao yeah steak Lao we will we will cut it first เดี๋ยวเราจะตัดมันก่อน yeah we will cut the steak first and then marinate with um, chili chili flake Thai chili flake and ground sticky rice ground sticky rice เออเราจะ and fish sauce Thai fish sauce เดี๋ยวเราจะหมักสเต็กลาวเราด้วยข้าวคั่วข้าวแล้วก็พริกป่นแล้วก็น้ำปลาแล้วก็จะไปทอดอ่าสเต็กลาวเมนูขึ้นชื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ตัดไปตั้งสอง อ่าเพิ่งตัดไปเมื่อวันสองวันก่อน เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านร้านบุญหนักนะครับอ่า อ่าคลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านบุญหนักเขาให้ให้มาตัดสเต็กสเต็กลาวย่างกินนะ Yeah, we will use a strip loin to cook um steak Lao. It's called steak Lao. It's Lao style steak. เขารู้จักประเทศลาวกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวรับมีดก่อนรับมีดก่อน เราจะทำสเต็กลาว อ่าใส่ถุงมือไหม ใส่หมดนะ ใส่ถุงมือก่อนใส่ถุงมือก่อน เราจะทำสเต็กลาวโชว์กันเอ้ยทำสเต็กลาวกินกันวันนี้ ทำสเต็กลาวแก้มไวน์ ไวน์แดง นะ
รับอันนั้นด้วย
รับอะไร โอ้ยคนจะทำสเต็กลาวจะมาใช้ลับมีด เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน อ่า ชอบมาขัดไอ้เนี่ยเวลาคนจะไลฟ์สดอ่ะ อ่า เราจะตัดเนื้อละ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ โมโนส โมโนโนเกะ Roblox Thailand โอ้ชอบเล่น Roblox เหรอ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชอบเล่น Roblox เอออยู่นี่ นี่ก็ชอบเล่น Roblox เหมือนกัน แต่ลูกเล่น อ่า อ่านะ ลูกเล่น เดี๋ยวเราจะตัดตัดสเต็กลาวก่อน ตัด มันเป็นเนื้อส่วน striploin อ่า เอาเอาลายนี้แล้วกัน มันไม่น่าทำมาเลยตรงนี้มันขวาง มันไม่ใช่ตรงที่จะตัด อ่า ตัดแล้วสเต็ก ยังยังยังเพิ่งตัด ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ย่างเลยมันจะน่าอร่อยยังไง ตัดสเต็กนะครับ อ่า ประมาณร้อย ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกรัมต่อชิ้นร้อยแปดสิบถึงสองร้อยอ่า This size should be around two hundred gram to one hundred eighty to two hundred gram อ่า ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวตัดก่อน อ่า ตัดสเต็ก เดี๋ยวที่จะย่างเราเราเราจะทำสเต็กลาวโชว์สักอัน อ่า คนจีนชอบมากเมนูเนี้ย คนจีนชอบมากสเต็กลาวอ่าคือในใน town ใน town วันนี้มันมีมันมีมีงาน dance festival ใน town ในเมืองนี้นะ คนจีนมามามาแข่งกันเยอะ คนจีนมาแข่งกันเยอะ เขาเขาก็จะชอบสั่งสเต็กลาวกัน เราก็ทำสเต็กลาวขาย <laughs> คนจีน เดี๋ยวนี้คนจีนหันมากินอาหารอีสานแล้วนะ <laughs> แล้วเมนูหนึ่งอีกอีกเมนูหนึ่งที่กินก็คือ ไอ้กุ้งแช่น้ำปลาเออคนจีนมา พูดพูดเอ่อพูดอังกฤษไม่ได้ พูดอังกฤษไม่ได้ก็เปิด Google คุยกัน เปิด Google คุยกันไอ้ Google Google มันมันแปลมาให้ว่ากุ้งดอง กุ้งดองซีอิ๊วมีกุ้งดองซีอิ๊วขายไหมอ่ามีกุ้งดองซีอิ๊วขายไหมก็ก็แต่ Google มาบอกไว้บอกไม่มีเรามีแต่กุ้งแช่น้ำปลาเอาเอารูปให้ดูมันนี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละกุ้งดองกุ้งดองเออฮะอยู่อังกฤษอยู่อังกฤษครับ <laughs> อ๋อ เล่นเกม เออ วันนี้ วันนี้ลูกเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนมาเล่าให้ฟังว่าพ่อวันนี้หนูเออที่โรงเรียนเขาเขาให้เรียน Scratch ด้วยนะก็บอกแล้วพ่อบอกแล้วไม่เชื่อว่าให้ให้ให้เล่น Scratch อย่าไปเล่น Roblox ก็บอกมาว่าเราอีกอ่ะก็พ่อบอกบอกว่า Roblox มันดีกว่า Scratch อ้าวผิดอีกเราอ่านะ แค่แค่รู้ชื่อเกมเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นพยายามเรียนอยู่ อ่าพยายามเรียนเขียนโค้ดไอ้ Roblox อยู่ ว่าจะเขียน เขียนขายหาเงิน เขียนอะไรนะเออ เนี่ย เสียเงินซื้อแต่ไอ้ Robux ให้ลูก แต่คิดแต่หา ไอ้ ขายขาย SteakLao ได้ก็ไปซื้อแต่ Robux ให้ลูกเติมเกมใน Scratch น่ะ <laughs> กลางวันกลางวันสี่โมงเย็นครับประมาณสี่ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้ว อ่า ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วครับ อ่า เราตัดตัดเอาไปเอามานี่จะทำอาหารโชว์แล้วจะคุยเรื่องเกมกันเนาะนี่ <laughs> อ่า อ่าเราเราจะตัดตัดสเต็กก่อน We gonna cut gonna cut steak first and then we will marinate with uh, Thai chili flake uh, and ข้าวคั่วข้าวคั่ว called ground sticky rice อืมข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วภาษาอังกฤษเรียก ground roast sticky rice เราคั่วไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะย่างย่างสเต็ก สเต็กลาวให้ดูสักวัน เดี๋ยวตัวไอ้สักอัน อ่าใช่ที่นี่เด็ก เด็ก เด็กเพิ่งเพิ่ง แปดขวบครับ <laughs> เขาเขาเริ่มให้เรียนปปสามปสามปสามก็ให้เขาเพิ่งเริ่มให้หัดเรียนวันนี้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็ มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยอ่าเขาสอนให้ให้เรียน Scratch อืมไอเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ ก็พาลูกเล่นไปมั่วๆซั่วๆนั่นแหละ <laughs> อ่าเราตัดเสร็จแล้วเราตัดเสร็จแล้ว ทีนี้มันเหลือเหลือชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะหมัก อ่าหมักด้วยข้าวคั่วและพริกป่นเดี๋ยวมีดไปไปเก็บก่อน อ่าเอามีดไปเก็บ เดี๋ยวเราจะย้าย เพราะมันเป็นครัว มันอยู่ในครัว อ่า จะให้ดู นี่ กระทะย่าง อ่า กระทะย่างอยู่นี่ กระทะย่างเสียบติด ฮะ เป็นคนลาว เป็นคนลาว เป็นคนอีสาน <laughs> เออ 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 พูดแล้วจะหาว่าคุย สมัย สมัยมา มาอังกฤษ มาเรียนที่อังกฤษใหม่ๆ สมัยมาเรียนที่อังกฤษใหม่ๆอ่ะ มีแต่คนทักว่าเป็นคนจีนหรือเปล่า เข้าไปร้านอาหารจีนร้านไหนก็หนีห่าวหนีห่าวกันหมดเลย บอกบอกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเนี่ย ไปกินอาหารด้วยกันเป็นสิบคนเนี่ย เด็กเสิร์ฟนี่ตรงดิ่งมาก่อนเลย อ่า ตรงดิ่งมาก่อนเลย มาคุยภาษาจีนด้วย ไม่รู้เรื่อง <laughs> ฮะ มาจากไหนนะฮัลโหล ฮัลโหล มิสเตอร์ อะไรนะ ครับ ซับเรด where you from where you from where you from อ่า พิมพ์พิมพ์คุยภาษาอะไรนะเขาคุยภาษาอะไร <laughs> คุยภาษาอะไร ภาษากรีกเปล่า อ่า เดี๋ยวเราจะหมักโชว์นะ อ่า น้ำปลา น้ำปลาใส่ลงไป อ่า น้ำปลาเขาพูดภาษาอะไรกันเนี่ย เอ้า น้ำปลาใส่ลงไป ใส่คนอหน่อยแล้วกัน ใส่คนอนิดนึง เออ ผงคนอใส่ได้ไม่เป็นไร อย่าใส่เยอะ ผงคนอใส่ได้ อย่าใส่เยอะ อ่า น้ำปลาคนอ พริกป่น อ่า พริกป่นใส่ลงไป โอเค ใส่พริกป่น Thai chili flake เขาเรียกพริกป่น อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันมันสำลัก ใส่เยอะมันจะสำลัก แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเนี่ยครับ SteakLao เราจะ มันจะเป็นแบบนี้ เออ แล้วก็ขยำ เนี่ย ขยำ อ๋อ รัสเซีย รัสเซีย where you you from Russia เออ <laughs> คนรัสเซีย วันก่อนก็เจอเพื่อนจากอินเดีย วันนี้อินเดียนอนไปแล้ว <laughs> คนอินเดียนอนไปแล้ว ชื่อนาจิบเอ่อนาซิม นาซิม อ่า อ่า ขยำ ขยำให้มันเข้ากันนะครับ อ่า นะ ข้าวคั่วพริก ข้าวคั่วพริกป่น so เอ่อ Thai chili flake ground sticky rice and fish sauce and a little bit chicken powder อ่า รัสเซีย โอเค รัสเซีย hi hello how to say hello in Russia how to say hello how to say hello in Russia อ้าวไม่รู้อ่ะเราขยำ ขยำให้มันเข้ากันนิดนึงอ่ะนะครับ yeah we marinated Thai fish sauce and um Thai fish sauce Thai chili flake and ground sticky rice and then seasoning อีกเออบีบมันบีบมันนะบีบมันให้มัน ให้มันเข้าเนื้อ เอาสมมุติว่ามันเข้าเนื้อแล้วกัน สมมุติว่าเข้าเนื้อแล้ว เดี๋ยวเราจะย่าง เดี๋ยวถอดถุงมือก่อน เราจะย่าง <laughs> หาเพื่อนคุย หาเพื่อนคุยอืมอ้าวคุยแล้วรัสเซียแล้ว เราใส่น้ำมันลงไปเลย อ่า ใส่น้ำมันลงไปแล้วใส่สเต็กลงไปเลย ใส่เนื้อย่างลงไปนะครับ เนี่ย ใส่เนื้อย่างลงไป โอ้ไฟแรง ไฟแรงไป ไฟแรง ไฟแรงสเต็กไหม้หมด เดี๋ยวรอรอแป๊บนึง มัวแต่คุยลืมดูกระทะอ่า โอเคเราหลีเตาแล้ว เราจะย่างให้มันเอาแค่แบบ medium rare medium rare สุกมากไปเดี๋ยวมันไม่อร่อย สุกมากไปมันมันเหนียวมันเหนียว อ่าเนี่ยนะ ย่างแล้ว อ่าจะเป็นแบบนี้ นะ เป็น ใกล้ได้แล้ว เอาสัก medium rare ถ้าเอา blue ไปเดี๋ยวมันจะเป็นไอ้ซอยจุ เอาแบบ medium medium rare หน่อย โอ้ลืมใส่ ลืมใส่บีลืมใส่ดี <laughs> จะได้ขมขม ทำมั่วแล้วทำมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว เริ่มมั่วแล้วอ่าส่วนตัวนี้เดี๋ยวให้ดู อ่า ตัวนี้เป็นกระดูกหมูตุ๋น กระดูกหมูตุ๋นยาจีน อ่าเราตุ๋นกระดูกหมูใส่โป๊ยกั๊กใส่อบเชยรากผักชี อ่ากระเทียม ลงไป ตุ๋นทำก๋วยเตี๋ยว โอ้ <laughs> ถ้าถ้าเล่นเกม Roblox นี่ Roblox ต้องไปถามลูก <laughs> ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ว่าลูกเขาเล่นเกมอะไรส่วนมากก็จะเล่นตอนเริ่มเล่นอะไรนะ Adopt Adopt Me แล้วก็อะไรอีกนะพักหลังๆไป ไปช่องอะไรวะ Banana บ้านนาซิตี้เออลูกชอบเรียก Banana City <laughs> บ้านนาซิตี้เออบ้านนาซิตี้นี่คนเขียนเป็นคนไทยเก่งนะชอบเข้าไปฟังเพลงเสียงนกกรงหัวจุก <laughs> เปิดจนลูกร้องเพลงเสียงนกกรงหัวจุกได้อ้าว เอาระยะเสร็จแล้วเนี่ยมันมันจะได้ที่แล้วแหละ เดี๋ยวอีกนิดนึงมันยังมันยังมันยัง บ้านนาซิตี้ใช่บ้านนาซิตี้อืมเป็นคนเขาเขียนเขียนเกมเก่ง คนไทยเขียน สวยดีสวยดีอ่า อ้าว เดี๋ยวจิ้มดูก่อน จิ้มดูก่อนว่ามัน blue ยังไอ้มันมัน rare ยัง มันยัง blue อยู่เอาอีกนิดนึง รสชาติดีรสชาติดีโอ้ยเผ็ด นี่เป็นสเต็กลาวครับ อ่าเดี๋ยวจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ This is called SteakLao. It's Lao style steak. Yeah, we use a strip loin strip loin marinade with with sauce and Thai chili flake and ground sticky rice marinade mix together and then grill it. Yeah. อ่า สเต็กลาว <laughs> สเต็กลาว <laughs> ก็ก็ไปซื้อไอ้ gift card เขาเรียก gift card อยู่นี่ อ่ามันเป็น gift card ไหนไหนให้ดู gift card เนี่ย มันจะเป็น gift card แบบเนี้ยเซเว่นก็มีขาย ก็ไป redeem เขาเรียก redeem อ่า ก็ขูดขูดรหัสอยู่ข้างหลังขูดออกแล้วใส่รหัสเติม redeem เติมไปเขาไปซื้อแต่ชุดอะไรแล้วไม่รู้หมด โอเคได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะชิมโชว์ <laughs> ไม่เลยข้าแต่คุยอ่านะครับอ่า อ่าย้ายย้าย ย้ายทางก่อนย้ายทาง <laughs> มันอยู่ในครัว อ่ามันอยู่ในครัว อ่าย้ายมาย้ายมาตรงนี้อ้าวตัวนี้เป็นเขียง อ่าเอาตัวนี้ออกก่อน อ่าตอนนี้มันสี่โมงลูกค้าอ่าร้านปิดเนี่ยครับสเต็กลาว อ่าสเต็กลาวเดี๋ยวเราจะใช้มีด มีด มีดหั่น อ่า หั่นดู อ่า อ่าพอดีเลยเนี่ย นะ เนี่ยเขาเรียก medium rare มันกำลังพอดีพอดีเป๊ะ medium rare เดี๋ยวชิมดูก่อน อืม มันมีความหวานของ ของเนื้อ ออกมา เนื้อเนื้อไม่เหนียวเนื้อไม่เหนียวเหมือนวัวแดงวัวอันนี้ บ้านเรา ฮะ ทำกินโชว์ทำกินโชว์ <laughs> มันต้องชิมก่อนก่อนทำขายนะ มันต้องชิมก่อนที่จริงทำทำบ่อยแล้วแหละแต่ พอเวลา พอเวลาสเต็กมา เขาซื้อสเต็กมาเราตัดตัดตัดแล้วก็แอบย่างกินไปด้วยเจ้าของร้านเจ้าของร้านไม่รู้ว่าเราแอบกินอย่าไปบอกเขานะ <laughs> พูดค่อยๆกัน อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวสเต็กมันต้องกินกับไวน์เนาะไวน์แดงเดี๋ยวไปหาแก้วก่อน เอามาแล้ว มา ไวน์ไวน์อยู่ตรงนี้ไวน์ปรุงอาหาร เทมพานิโลอ่า เป็นไวน์จาก Español oh no Español Portugal Espana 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 is the, this wine is from Espana from Portuguese Portugal อ่า Portugal อ่านะครับ ไม่มีแมงวัน ประเทศอังกฤษยังไม่มีแมงวัน ถ้าไม่ถึงหน้าร้อน ตอนนี้มันยังหน้าหนาวอยู่ อ่ายังหน้าหนาวอยู่ โอเคมันมีนิดเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะใส่ ใส่ลงไป เทให้หมดเลยอึพอไหมเนี่ย โอ้ ไม่พอ น้อยไปมั้งเนี่ย อ้าว เดี๋ยวเราจะกินใช้มือเลย <laughs> เราจะกินกินกับไอ้สเต็กนะ มันต้องใช้สเต็กต้องกินกับไวน์แดง สเต็กต้องกินกับไวน์แดงมันถึงจะเข้ากัน อ่า ตัวนี้เป็นไวน์ไวน์อะไรวะทิ้งขวดไปแล้ว อ่า เทมปรานินโลเป็นไวน์อ่าบริษัทไวน์เขาพวกไวน์ไวน์คอล่าเขาส่งส่งส่งมาให้เขาจัดเป็น wine list มาให้นะเออมันก็ก็อร่อยก็อร่อย ลูกค้าบอกว่าอร่อยไวน์นี้กินกับอาหารไทยก็อร่อย กินกับลูกค้าจะชอบกินกับแกงเขียว แกงแดง แกงพะแนงแกงมัสมั่นผัดกะเพราเออผัดกะเพรากินกับไวน์แดงก็อร่อยนะนะแล้วก็เออเป็นไวน์จากไอ้จากโปรตุเกสไหนเขาเขาผสมอะไรบ้างนะ Perfect for your table อ๋อเขาบอกว่ามัน flavor of red red fruit อ่ะ red fruit the juicy and intense wine in the perfect อ่ามันทำจากไอ้องุ่นแดงองุ่นแดงแล้วก็ผสมพวกเกรปฟรุตพวกอะไรเข้าไปให้ให้ให้รสชาติมัน อืมให้มันมีกลิ่นดีกลิ่นดี เอากินโชว์แล้วกัน นะหั่นหั่นสักชิ้นหนึ่งอ่า เนี่ยแบบเนี้ยพอดีโอ้แต่ตัวนี้มีเอ็นนิดหน่อยมันจะเหนียวนะอืม อืม อร่อย อร่อย แต่ชิ้นนี้ติดเอ็น อืม ติดเอ็นเลยเหนียวไปนิดนึง ตัดติดเอ็นอ่ะ ต้องล้างปากด้วยไวน์แดงนะ อืม เข้ากันดี ทิ้งขวดไปอีกแล้วนะ แนะนำเลย เบียร์ยี่ห้อนี้นะครับคอร์เดเลตอ่า เข้ากันดีกับสเต็กลาว yeah yeah สเต็กลาวสเต็กลาวไทยสไตล์ไทย no no it's not Thai style Lao style steak. Yeah, we marinate steak with fish sauce, with Thai chili flake and uh, ground sticky rice seasoning and mix together and then grill and It's combination with this wine, red wine. Yeah, thank you. Uh this clip is was sponsored by Bunak Thai Restaurant Blackpool. Thank you. ขอบคุณครับอ่าคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากอ่า <laughs> คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนไอ้กินกินตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปต้มมาม่ากินเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> กินเสร็จเดี๋ยวกลับไปต้มมาม่ากิน ต้มมาม่ากินเหมือนเดิม เดี๋ยวถ้ามาเมืองนอกเขายังมาถามหามาม่าต้มเลยนะบางทีอ่ะประเทศอังกฤษเขาไม่เขาไม่มี ไม่มีไมโครเวฟให้คนไทยยังมาบ่นเลยเวลามา มาแข่งเต้น street dance ที่นี่นะอ่าโอเค <laughs> โอเคนะครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ See you later. Bye.